I won't let time, time, let it go.
โอเคนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาแนะนำร้านนะครับผม Crystalshop นี่นะครับผมก็บอกเลยว่าอ่าเป็นร้านนะครับผมนะระดับความปลอดภัยเนี่ยสูงมากๆเลยแล้วก็ใช้ง่ายเติมง่ายแล้วก็ได้ไวทันใจมากๆเลยนะครับผมก็ดูดิเว็บน่ารักมากๆนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ก็ทำการมาเติมนะครับผมเติมห้าร้อย Robux ไม่ใช่ดิห้าร้อยบาทนะครับผมกูเกียร์นี่ละนะโอเคนะครับผมห้าร้อยบาทนี่นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาดูทุกอย่างเลยนะครับทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างใน shop shop นี้หรือว่าในเว็บเว็บนี้เว้ยคุ้มมากๆนะคนดูเติมห้าร้อยมีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมนี่เห็นปะเนี่ยเอออย่างดีนะฮะโอเค เอาล่ะนะครับผมมาคนดูครับเดี๋ยวเราทำการมาเติม Robux กันดีกว่านะฮะตอนนี้เนี่ยผมก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือสมัครง่ายๆมากๆเลยนะครับ Robux แบบกลุ่มนะครับผมบอกเลยนะครับผม rate ดีด้วยตอนนี้นะฮะก็คือเป็น rate น่าเป็น rate ห้านะฮะโอเคนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมมีไม่จำกัดนะบอกเลยเพราะว่าเขาจะเติมไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับผมนะก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีอยู่ หกพัน Robux เองนะครับผมพร้อมส่งเนาะก่อนอื่นเลยนะครับเรากดเข้ากลุ่มก่อนเนาะโอเคนะฮะโอเคเรากดเข้ากลุ่มก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่เลยอ่ากดเข้ากลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรายังไม่มีตังค์ไว้คนดูเราต้องเติมสิครับผมรออะไรนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับผมเขาเติมด้วย True Wallet ด้วยวิธีการเติมแบบอั่งเปาหรือว่าการก๊อปลิงก์แล้วมาแปะนั่นเองนะครับผมนะคนดูเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะบอกเนาะวิธีการเนี่ยส่งของขวัญคือเขาบอกไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะตรงนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งนะคนดูโอเคนะครับผมผมก็ใส่แล้วเนาะเรียบร้อยนะครับผมรับเครดิตมาห้าร้อยบาทนั่นเองนะฮะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเติมเลยนะครับผมนะเติม Robux ไปเลยครับผมคนดูนี่นะครับผมโอเคกรอกชื่อเราไปเลยเมื่อกี้เราเข้ากลุ่มไปแล้วใช่ไหมเรากรอกชื่อไปเลยนะครับผมนะคนดูชิวๆไปเลยหลังจากนั้นนะครับผมให้เราใส่จำนวนเงินนะครับโอเคโอเคเขาน่าจะหาอะไรอยู่นะหาแบบว่าไอ้อ้นมีชื่ออ่านี่ไงอยู่ในกลุ่มแล้วนะฮะโอเคนะครับผมมาคนดูเดี๋ยวเราทำการมากดเลยครับผมห้าร้อยบาทนะครับโอเค เติมไปเลยครับ สองพันห้าร้อย Robux นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูนะเรียบร้อยนะครับรีตัวหนึ่งทีครับผม ฟึบได้ไหมเรียบร้อยนะครับผมรวดเร็วทันใจจริงๆโอเคนะครับผมเรียบร้อยเนาะการเติมนี่นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราเติมไปห้าร้อยเราทำการนี่เลยนะครับผมนี่สุ่มนะครับผมเราต้องมาสุ่มไงเพราะว่าเติมครบห้าร้อยเนี่ยเราได้ตั๋วสุ่มฟรีนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยแลกตั๋วสุ่มรางวัลนะครับตรงนี้หลังจากนั้นทำการแลกตรงนี้เลยครับผมนี่เรียบร้อยละเราได้มาแล้วนะครับผมหนึ่งใบนะคนดูโอเคพร้อมกันยังสาม สอง หนึ่งกูอยากได้ดาบโยรูไปแจกคนดูไปช็อตนี้โอเค let's go let's go จะได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกัน ได้ห้าโอ้โหได้หนึ่งร้อย Robux นะครับผมนะโอเคได้มาหนึ่งร้อย Robux นะครับผมโอ้โหอย่างเท่นะครับผมโอเคนะครับผมได้มาหนึ่งร้อย Robux นั่นเองนะครับโอเคไม่เป็นไรมาคนดูครับผมมาเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูอะไรก่อนดีกว่าเนาะอาจจะมีอะไรขายอะไรประมาณเนี้ยในนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือมีพวกเติม ไอ ดี อะไรประมาณนี้เนาะ การเดี๋ยวเราทำการมาดูสินค้าหน่อย นะครับนี่เลยครับจะมีด้านของซื้อการ gift item ต่างๆก็คือแบบว่าซื้อผลปีศาจได้นี่นะครับผมนะแล้วก็กด game pass ได้นี่เองหรือว่าส่งเพชร All Star นั่นเองนะครับผม differ เอ่อ defense อะไรนั่นแหละนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะในการเติมนะครับผมนะคนดูครับผมก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่แหละนะครับการเติมง่ายๆชิวๆเว็บดูน่ารักมากๆนะครับก็ต้องเว็บนี้เลยนะครับผม Crystalshop นั่นเองนะครับผมดีมากๆเนาะอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับผม